มาครับคู่ชิงที่3ครับ เดี๋ยวมาดูครับรันนี้ว่าใครจะรับอันดับ3ในรุ่นของ 2005 ครับ
วัดชลบุรีตั้มคาซิ่งครับเจอกับทางด้านหมายเลข37ครับแบงค์คลองสามตั้มคอนเตอร์ไพบูลย์ช่วงล่างซิ่ง 6.9 ลิตรครับ ขอให้นะครับครอบครัว ครับ
อ้าวเฮ้ยถอยมา
เย็บเสียงเป่าคู่ โอ้โหครับ ใครจับภาพนี้ได้ครับดูไว้เลยครับนี่ครับยอมกันที่ไหนครับ เทพพิทักษ์ครับไปที่ตาช่างด้วยนะครับเทพพิทักษ์ครับ คุณชื่ออะไรพี่เป่าคู่ครับโอ้โหคนไทยด้วยกันครับอะไรยอมได้ก็อย่าไปยอมนะครับ นะครับในรอบนี้ถ้าอีกฝั่ง เปล่า อีกฝั่งหนึ่งไปได้เลยนะครับถือว่ามอบครับ มายอมกันที่ไหน เรื่องนี้ครับหน่อยยกได้
156 1662ครับ
แล้วมาดูครับฝั่งไหนจะมีใครครับโอ้โห สามครับ
รันแรกครับ
ทางแรกครับ
วิ่ง2ใน 3 ครับยังมีวิ่งเนี่ยครับ
หมายเลข4 ครับอยู่ทางด้านไหน
รันแรกแบงค์ของ 3 ได้ไปแล้วครับยังเหลืออีก2รันครับ
ครับรวมเพื่อนกันโยครับ ในรันแรกครับ
อันนี้คู่ชิงที่ 1รันแรกครับ
เอารถขึ้นไปตั้งเลยครับทั้งสองคันครับเดี๋ยวจบจากชุดนี้
วิ่ง2ใน 3 ทุกรันครับ
เบรก10 นาทีและไม่มีการขอเวลาเพิ่มแล้วนะครับ ใช้เวลากันทุก ลงจากรุ่นนี้นะครับ เขต10 นาทีนะครับ60 ฟุตออก โบนัสเด่นโบนัสแล้วแต่โบนัสหมดไป
นี่ครับ track A ครับรวมเพื่อนช่างโจ๊กบางวัวครับ
ครับแล้ว
ส่วนใน track B ครับ ตั้มมอนเตอร์เบิร์ดมอนเตอร์ครับตั้มผักสดครับ อันนี้ชิงที่1นะครับคู่นี้ชิงที่1 run ที่1ครับ วิ่ง2ใน3นะครับ ในรุ่นของ 2,500 ซีซีนะครับ ช่างพิกัดน้ำหนัก 1,450
ไป กับคุณชัยในรันแรกครับ track A นะครับรวมเพื่อนช่างโจ๊กบางวัวครับ track B ครับเป็นทางด้านของเบิร์ดมอนเตอร์โอซีครับ
มาดูว่าใครจะรับอันดับ 1 run 1ครับ
ทางด้านนี้ผ่านมารอบวันนี้ยกเลือดครับ มันนะครับครับ แต่ก็ครับ
15 13 16 58
ครับและเปิดมาครับ โอ้ยโจ๊กครับ 10.98 ครับ ส่วน track B ครับ 10.221 ครับ โอ้ข้างหนึ่งเนี่ยรู้ก่อน
เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้าครับ
ข้างหนึ่งเนี่ยลิ้นหักครับ
วิ่ง2ใน 3ครับ run นี้ run ที่1นะครับ รอบชิง